นี่ไง นี่ไงนี่ไงนี่ไงช่อนนะแม่แน่นอนเลยเนี่ย
ฮันเตอร์นิวหมูเด้ง
ใช้ได้ใช้ได้ ใจได้เลยโอ้ใช้ได้ใช้ได้
เอาน้ำ
Hunter New Moodeng ครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่เขาแหลมนะสาหร่ายเพิ่งเริ่มขึ้นครับผมก็เลย ลองเป็น นิวหมูเด้งนะลองเคาะเคาะเคาะดูหลากบ้างเคาะบ้างโอ้ ประเดิมตัวแรกสวยเลยครับตัวนี้น่าจะประมาณสัก8 ขีดได้โอเคถ่ายรูปครับ Hunter New Moodeng คันที่ใช้วันนี้ก็เป็นคันโคนอสเวท10 20แล้วก็สาย PE 2โคนอสพัทนะครับถ่ายรูปครับ